ง่ายๆ1ดูนะคะห้ามทิ้งดัมเบล ตึง นะคะแขนห้ามตึงยกขึ้น ยกขึ้นระดับนี้ยกขึ้นมานะคะเพื่อให้แบบถ้าอย่างนี้กล้ามเนื้อไม่ได้ใช้ถ้าอย่างนี้กล้ามเนื้อแขนได้ใช้เสร็จแล้วพลิกมาแค่นี้แล้วก็ลงนะคะพลิก ลง2พลิก ลง3อ่ะเวลาพลิกขึ้นนะคะให้ศอกตั้งฉากเห็นไหม4 5ลงมาแขนไม่ตึงแขนหย่อนขึ้นตั้งฉาก6ลงมาอยู่แค่นี้แขนหย่อนศอกงอนะฮะขึ้นมาตั้งฉาก7ทำเองแล้วนะ8ใครทิ้งดัมเบลนะคะแขนตึงผิดนะคะ9 10 11 12 13 14และ15ต่อไปนะคะ ดูนะคะเรานะคะจะมือคว่ำนะคะมือคว่ำนะคะส่วนนี้ก็คว่ำเข้าหาตัวส่วนนี้คว่ำเข้าขาหน้าคว่ำหาตัวเหมือนกันทั้งคู่แล้วไป1นะคะเสร็จแล้วก็กลับ อย่างนี้นะคะ2ซ้าย1ขวา2เลย15ทีเตรียมตัว1ลงไม่สุดดูนะไม่ทิ้งอย่างนี้นะไม่ได้แนบขานะ ถ้าคุณไม่ทิ้งแนบขาคุณจะรู้เลยว่าหนักและเมื่อยเราจะใช้กล้ามเนื้อสูงสุดโดยการไม่ทิ้งแนบขานะคะไป1 2ไม่ทิ้งแนบขานะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เป็นไงอะถ้าทิ้งแนบขานะจะง่ายง่ายมากง่ายมากนะคะเพราะว่ามันจะมีช่วงพักแต่ถ้าสมมุติว่าดัมเบลลอยจากตัวตลอดเวลาสุดสุดสุดเลยนะคะรับน้ำหนักสุดๆเลยนะคะต่อไป ท่าที่4นะคะ เตรียมตัว ตั้งฉากไว้ ตั้งฉากไว้แล้วขึ้นนะคะลง นับ1นะคะ สลับทีละข้างนะคะรอบแรกเราขึ้นเพลสรอบนี้ทีละข้างนะคะใช้เวลามากกว่าตั้งฉากไว้ศอกอย่าตกพลิก ลงมาตั้งฉากพลิกลงมาตั้งฉากพลิกปุ๊บ2ทำเอง ขึ้นสุดลงตั้งฉาก ตั้งฉาก4 3นะคะฮึบ4ฮึบ 5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10ฮึบ11ฮึบ12ฮึบ13ฮึบ14ฮึบ15โอเค ต่อไป ท่าสุดท้ายนะคะ เตรียมตัวนะคะ เอาง่ายๆเลย press นะคะตักศอกตั้งฉากไว้ ใครทิ้งแนบตัวอย่างนี้ผิดนะคะ ใครทิ้งแนบตัวผิด ตั้งฉากไว้นะคะ ขึ้น ลง อย่างนี้ แล้วก็ดันขึ้น แล้วลงมาตั้งฉากที่เดิมนะคะ ให้รู้สึกว่าออกแรงแขนและไหล่ในการดันมันขึ้น ห้ามใช้ข้อต่อออกแรงเหวี่ยง ห้ามมีแรงเหวี่ยง คืออย่างนี้ผิด อย่างเงี้ยผิด คือออกแรงเหวี่ยงขึ้นไป แต่ถ้าสมมุติเพรสถูกต้องศอกตั้งฉากแล้วเหมือนดันขึ้น ดันขึ้นแล้วช้าๆลง นะคะ ดันขึ้นแล้วเวลาลงลงช้าๆทั้งหมด15ทีนะคะ ถ้าคุณเพรสถูกคุณจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ ค่อยๆดันขึ้น ลงช้าๆขึ้นช้าๆขึ้นสุดอกยกลงตั้งฉากขึ้นสุดดันขึ้น อกยกนะคะไป4ฮึบ5ดันสุด ลงฉาก7ดันสุดลงฉาก8ไป9ฮึบ10ไป11ฮึบ12ฮึบ13ฮึบ14และ15โอ้เหนื่อยนะคะ ขอกิน น้ำชาก่อน <laughs> ตอนนี้นะคะวันนี้ใครมาไม่ทันนะคะเราเล่น แขนกับไหล่เป็นหลักนะคะแต่ว่ามันได้จักแร้ได้ปีกหลังได้อกด้วยนะคะเพราะมันเป็น upper body นะคะใครมาไม่ทันนะคะให้ไปดูเซต1นะคะเซต2เซต3นะคะเราจะไม่ขัดจังหวะคนออกกำลังกายเพราะว่ารอบแรกอธิบายเยอะนะคะมันก็จะแบบช้าๆมากๆเล่นแล้วไม่มันนะคะเซต2เซต3ไม่พูดไม่อธิบายแล้วซัดอย่างเดียวใครมาไม่ทันให้ save ให้แชร์วนไปที่เซต1ฟังใหม่ถ้าคุณออกผิดคุณจะ ไม่ได้แขนและไม่ได้ไหล่มันได้แบบใช้ข้อต่อเล่นนะคะเล่นกับข้อต่อไหล่ <laughs> คุณจะไม่ได้ไหล่คุณจะได้แบบข้อต่อแข็งแรง <laughs> อายุเยอะแล้วนะคะก็ บอกได้เลยนะคะเลิกกินขนมหวานได้แล้วอายุเท่าเราเนี่ยเลิกกินหวานๆได้แล้วให้มันเป็นแค่ cheat day พอนะคะหวานมันเค็มเนี่ยถ้าไม่เลิกนะคะอายุ50เท่าซินดี้เป็นตรวจสุขภาพโรคความดันมาหมดละนะคะทีนี้ เพื่อนๆที่50บวกที่แบบมีพุงตั้งแต่ลิ้นปี่ ซินดี้บอกได้เลยนะคะเสี่ยงโรคเส้นเลือดสมองตีบและเป็นอัมพาตมากคุณลดพุงนะใหญ่ที่สะโพกใหญ่ที่ต้นขาใหญ่ส่วนบนไม่เป็นโรคนะคะแค่ไม่สวย ใหญ่สะโพกใหญ่ต้นขาเป็นที่ฮอร์โมน นะคะแต่สมมุติว่าพุงยืดตั้งแต่ลิ้นปี่ไปอย่างเงี้ยเป็นโรคนะบอกได้เลยจะอ้วนส่วนไหนก็ได้อย่าพุงอย่ามีพุงนะคะ พุงหมาน้อยไม่เท่าไหร่แต่พุงที่ มันสูงนะคะที่มันออกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเป็นอัมพาตจากเส้นเลือดสมองตีบได้นะคะแล้วเป็นความดันได้ใครที่ไม่มักไม่รักชอบออกกำลังกายให้เข้าโปรแกรมโภชนาการลดพุงไม่ต้องออกกำลังกายโปรแกรมลดพุงเราไม่ได้ออกกำลังกายใครสนใจโปรแกรมลดพุงนะคะทักมาได้ไม่มีการออกกำลังกายนะคะโปรแกรมลีนไขมันเราจะ สอนออกกำลังกายออกไม่ออกก็ไม่ได้บังคับนะคะแต่โปรแกรมลดพุงเชื่อไหมว่า บังคับไม่ให้ออก บังคับไม่ให้ออกกำลังกายฉะนั้นก็คือบอกได้เลย50บวกอย่ามีพุงนะเซต2แล้วนะ อย่ามีพุงนะไม่นั้นแบบอยู่ไม่ถึงเลี้ยงหลานนะเอาพุงออกกันด้วยไม่ชอบออกกำลังกายก็มาเข้าโปรแกรมกินอย่างเดียวตามสอนลดพุงได้อ่ะมาเลยใครเป็นคนใหม่นะคะอย่าเขียนขอท่าลดนู้นลดนี้นะคะใต้คอมเมนต์ให้ไม่ไหว เพราะว่าการเล่นแขนนะคะเล่นไหล่มันมีเป็น10 VO 20 VO แปะให้ไม่ไหวให้ไปเอาใน YouTube ใครไม่มี YouTube ของโค้ชพิมพ์หอมอยใหม่ไม่เอกใหม่มาเดี๋ยวให้ YouTube ไปแล้วไปดูที่ playlist นะคะแยกให้ไว้แล้วนะคะท่าไหล่ท่าแขนท่าท้องท้องล่างท่าต้นขาปั้นก้นคือมีทั้งทุกตรงมีทุกส่วน300กว่าวิดีโอเข้าไปใช้ฟรีนะคะใครยังไม่มี YouTube พิมพ์ใหม่มาเราไปแล้วนะคะเราไม่รอตั้งฉากขึ้น1ตั้งฉากขึ้น press 2ตั้งฉากดันขึ้น press 3ไปลุยอย่างเดียวแล้วค่ะ4ไม่อธิบายแล้วนะไปดูเซต1เอา5ดันขึ้นห้ามใช้ข้อต่อนะคะหัวไหล่ผลักนะคะเราใช้กล้ามเนื้อค่อยๆดันขึ้นนะคะ7 8 9 10 11 12 13 14และ15ต่อไปท่าที่2ดูนะคะขึ้นนะคะจริงๆแล้ววงพระจันทร์เราจะขึ้นสูงสุดแต่วันนี้เราขึ้นครึ่งวงพอนะคะเตรียมตัวนะคะไป 1ตั้งฉากแล้วลง2ห้ามปล่อยแขนตึงยกขึ้นยกขึ้น ขึ้นตั้งฉาก3ไป ตั้งฉาก4ไปแขนตั้งฉาก5หงายดัมเบลนะคะ6 7ตอนลงแขนหย่อนนะคะศอกงอนะคะ7 8 9 10ไม่มีการปล่อยดัมเบลตกแขนตึงนะคะ11 12 13ดัมเบลไม่ติดตัวนะคะ14 15ต่อไป สลับซ้ายขวา ดัมเบลห่างตัว ห้ามแนบตัวนะคะดัมเบลห่างตัวแล้วถือหย่อนหย่อนแขนไม่ตึงแขนไม่ทิ้งถือหย่อนหย่อนอย่างเงี้ยนะคะถือเป็นแล้วนะคะเราไปฮึบปุ๊บทิ้งไม่ติดตัวนะคะไม่ติดตัวนะคะ2 3 4ใช้กล้ามเนื้อแขนยกห้ามใช้หัวไหล่เหวี่ยงนะคะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคใครทิ้งดัมเบลแนบตัวง่ายนะคะแล้วก็ผิดด้วยนะคะต่อไป ท่า ที่4นะคะ press ทีละข้างนะคะ press ทีละข้างไปตั้งฉากแล้ว press ทีละข้างลงมาตั้งฉาก1ฮึบ2ซ้ายขวานับ1นะคะ ไป3ไป4ไป5ลุยๆไปเรื่อยๆนะคะแขนตั้งฉากไว้อย่าปล่อยตกนะคะ6ไปตั้งฉากไว้7ฮึบ8ดัมเบลเบาไปไม่ได้นะคะเอาแบบทำ15ทีนะคะไม่เมื่อยนะคะให้เมื่อยนิดนึง10ฮึบตั้งฉากไว้11ฮึบ12ฮึบ13ฮึบ14ครั้งสุดท้าย15 ต่อไปท่าสุดท้ายนะคะ press นะคะศอกตั้งฉากไว้ ห้ามใช้หัวไหล่เหวี่ยงขึ้นนะคะเอากล้ามเนื้อดันสุดลงมาตั้งฉากนับ1ดันสุดลงมาตั้งฉากนับ2ไป3ฮึบ4ฮึบ5ไป6ไป7ไป8ฮึบ9ฮึบ10ไป11ฮึบ12ฮึบ13ฮึบ14ฮึบ15พักแขน โอเค ยืดกล้ามเนื้อช่วงหนึ่งนะคะ คอหันไปทางนู้นนะคะ มันจะได้ไม่ล้ามากนะคะถ้าดัมเบลหนักจะล้ามากแล้วกรดแลคติกจะออกมาเยอะนะคะอันนี้การแบบว่าเล่นแล้วระบมนะคะยืดระหว่างทางนิดนึง ดึงเข้า โดยอาการตึงกล้ามเนื้อนะคะยืดระหว่างเซตนิดนึง โอเค นะคะ เดี๋ยวเราไปเซต3กันใครเพิ่งเข้ามานะคะให้รู้ไว้นะคะถ้ามาไม่ทันบ่อยๆวิธีแก้นะคะ save แชร์กดไลค์กดหัวใจกดติดตามเพจทำอะไรก็ได้ให้ปฏิสัมพันธ์กับไลฟ์คุณถึงจะเห็นไลฟ์ได้เร็วนะคะไม่งั้น Facebook ก็จะแบบไม่ให้คุณเห็นเลยคุณต้อง แบบมาดูย้อนหลังอ่ะไม่ได้ออกตามสักที ดูนะคะช่วงนี้นะคะ member นะคะเอาตัวนี้ไปกินเทศกาลด้วยนะคะใครที่แบบกินชาบู ชาบูสุกี้ซีฟู้ด แล้วก็พวกจิ้มแจ่วนะคะหรือหมูกระทะนะคะน้ำจิ้มพวกนี้มันทำให้ขามีเซลลูไลท์ใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้ summer นี้ใส่ไม่ได้ขาเป็นผิวเปลือกส้ม กินตัวนี้ไว้นะคะไม่งั้นเวลา พอเป็นเซลลูไลท์แล้วเอาออกยากวิ่งเป็นเดือนยังไม่ออกเลยนะคะกินกันไว้นะคะแล้วกิน2กระปุกต่อเนื่องนะคะจะช่วยให้เซลลูไลท์หายเริ่มจางนะคะแต่กระปุกเดียวได้แค่ดักลดบวมนะคะแล้วก็ที่เราให้ไปกินช่วงเทศกาลเพราะเราไม่อยากให้นะคะผิวเปลือกส้มมาเยอะขาบวมขาใหญ่ใครกินน้ำจิ้มเยอะหรือส้มตำใส่ชูรสเยอะตื่นมา นอกจากขาใหญ่แล้วนะคะตาบวมนะคะอันนี้มันจะช่วยดักโซเดียมทิ้งนะคะเอาไปกินกันด้วยนะ member นะ แล้วก็สอนวิธีกินเทศกาลนะคะช่วงเทศกาลเรากินแหลกอยู่แล้ว ให้กินแบบ อย่างเช่นวันนี้กินของคาวเยอะเราก็แบบอย่าไปกินของหวานเยอะนะคะอะไรประมาณนี้เครื่องดื่มสิ่งที่ตัดง่ายเลยคือเครื่องดื่มถ้าคุณแบบของคาวก็งดไม่ได้ของหวานก็งดไม่ได้สปิดนะคะคาวอย่าเพิ่งต่อหวานเดี๋ยวหวานไปอยู่ช่วงเบรกนะคะเบรกขั้นระหว่างมื้อใหญ่ให้กินแบบนี้นะไม่ใช่คาวต่อหวานสันดานไพร่อะไรนะถ้ากินคาวไม่ต่อหวานสันดานไพร่แต่ไพร่หุ่นสวยนะคะมีแต่เศรษฐีนะคะที่ชอบกินของคาวต่อของหวานเนาะพุงย้วยหมดเลยวิธีสอนนะคะกินคาวเสร็จอย่าเพิ่งต่อหวานหวานไว้แบบให้มันย่อยไปก่อนนะคะแล้วค่อยกินหวานตอนเบรกระหว่างมื้อใหญ่นะคะแล้วเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคะตัดออกไปเลยนะคะ น้ำอัดลมนะคะ พวกชาเย็นอะไรพวกเนี้ย เอาหวานหวานออกไปเลยเครื่องดื่มรสจืดปลอดภัยที่สุด ใครไม่มีชาเหมือนโค้ชนะคะที่มันเร่ง burn ได้แล้วก็ช่วยแบบ ล้างไขมันจากมื้ออาหารแล้วก็ขับสารพิษออกนะคะเราเร่ง burn ได้นะคะก็กินน้ำเปล่าใครมีชากินชาย่อมดีกว่าใครไม่มีกินน้ำเปล่าให้ตัดเครื่องดื่มหวานช่วงเทศกาลนะคะเพราะว่าแบบบางคนกินแอลกอฮอล์ หนักหนาอยู่แล้วและแอลกอฮอล์นะคะอย่าไปกินรวมกับ ขนมหวาน แป้งไขมัน ผลไม้หวานห้ามกินกับสี่อย่างนี้ห้ามกินรวมกันนะคะเครื่องดื่มนะคะ บอกแล้วนั้นไม่น้ำเปล่าก็ชานะคะหรือกาแฟดำอย่าไปกินเครื่องดื่มหวานในช่วงเทศกาลกลับมากู้ร่างกันไม่ไหวเลยนะคะ ไปอันนี้สอนเทคนิคนะคะว่าซินดี้ ไปญี่ปุ่นอะ ไปญี่ปุ่นนี่นะข้าวเขาเป็นข้าวขาวด้วยนะคือมันเลือกไม่ได้นะ โค้ชกลับมาไม่ขึ้นเลยนะสักขีดนะคะเพราะว่าโค้ช เอาพวกเบเกอรี่ดังๆของเขาฮอกไกโดไปอยู่เป็นเบรกกาแฟช่วงบ่ายโค้ชกินเป็นโค้ชสอนคุณคุณจำกันด้วย <laughs> อันนี้คือเทคนิคหุ่นสวยอะ50หุ่นสวยกินเป็นฟังไปเรื่อยๆนะเก็บลักเล็กขโมยน้อยไปเตรียมตัว1 2อันนี้สอนกินเทศกาลนี้แบบซีเรียสนะมานั่งเอาออกปวดหัวนะ ไป5 6บางคนกลับมาใส่ชุดไม่ได้7ปิดเทอมด้วย8ผู้ปกครองบอกไปทำอะไรมาท้องหรือเปล่า9 10เอาแบบเปิดเทอมมาเขาจำเรากันได้นะ11 12 13 14และ15ต่อไปวงพระจันทร์ครึ่งซีกนะคะไป นะคะ1แขนงออย่าทิ้งขึ้นขึ้น2 3 4 5ตั้งฉาก6ตั้งฉาก7ตั้งฉาก8ตั้งฉากไป9 10 11 12 13 14และ15ต่อไป ท่าที่3นะคะถือหย่อนห่างตัวไว้ห่างตัวไว้นะคะไป1ไม่ชิดตัวนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ไม่แนบตัวนะคะ12 13 14ครั้งสุดท้าย15โห ต่อไป นะคะกลับมาตั้งฉากขึ้นทีละข้างซ้ายขวานับหนึ่งนะคะไป1 2 3ตั้งฉากไว้ศอกไม่ตกนะคะฉากไว้4 5 6 7 8 9 10อีก5ทีนะคะ11 12 13 14ครั้งสุดท้าย15พัก อ่ะท่าสุดท้ายวันนี้โค้ช รวดเดียวไปไวนะคะเป็นไงล่ะโอ้โหเดี๋ยวต้องพายืดเยอะๆเลยล้าแขนมากเลยนะคะตั้งฉากไว้เพลสขึ้นสุด ลงมาค่อยๆลงตั้งฉากเพลสขึ้นสุด2ไป3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ไป7ฮึบ8 9 10ช้าๆไปฮึบ11 12ฮึบ13ฮึบ14ตั้งฉากไว้ฮึบ15โอ้ เหงื่อแตกพัก เฮ้ยดูนะคะด้วยความหนักนะคะเหงื่อ